ทูลกระหม่อมเพคะ อย่าไปเลยเพคะ หากมีคนจับได้
เราอยากรู้ เราสงสัยท่านเนงลีโอ
แล้วเจ้าหญิงยองตยากับเจ้าหญิงยองตมาล่ะเพคะ
คือพระญาติของเรา ต่อหน้า เรายังไม่เห็นแววตาของการปองร้าย แม้กระทั่งตอนที่เราถูกเจ้าแสนดาทำโทษ ยองตยาก็ยอมเจ็บตัวเพื่อที่จะปกป้องเรา
ถ้าหม่อมฉันเป็นต้นเหตุ พระองค์ก็จงลงโทษหม่อมฉันได้ไหมคะ
ยองตยา
เอาเลยไหมคะ
ได้ ส่วนท่านเนงลีโอ เราเห็นรอยยิ้ม รอยยิ้มของการยิ้มเย้ย ยิ้มเยาะ ดวงตาของการโกรธแค้นชิงชัง ซึ่งมันไม่ใช่สายตาของคนที่จงรักภักดีต่อเจ้าแสนดาเลยนะเอลวิน ถ้าจะสงสัยเคลือบแคลงใจใครสักคน เราสงสัยท่านเนงลีโอ
ทูลกระหม่อม